ไปดูกรณีนักร้องว่าน ธนกฤต
อืม
ที่ไปขับรถชนรถขยะ
ค่ะ
แล้วก็มีพนักงานเก็บขยะ2คนบาดเจ็บนะครับ ล่าสุดทั้งสองฝ่ายก็ได้คุยเจรจากันแล้วนะเป็นที่เรียบร้อย ไปดูนะครับคุณธนกฤตพานิชวิทย์คุณว่าน นะที่ไปก่อเหตุขับรถชนพนักงานเก็บขยะขณะปฏิบัติหน้าที่ เมื่อ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าแยกติวานนท์ ทำให้มีคนบาดเจ็บ2คนคือคุณวิรัตเชยพิมพ์แล้วก็คุณชูศักดิ์ฟักเขียว ทั้งสองคนเป็นพนักงานเก็บขยะท้ายรถถูกชนเข้าอย่างจัง ได้รับบาดเจ็บทั้งลำตัวและแขนขาทั้งสองข้าง กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ซึ่งว่านออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับคนเจ็บทั้งสองรายอย่างเต็มที่
ค่ะ
ล่าสุด เจอกันแล้ว
เจอกันแล้ววันนี้ไปที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะคุณว่าน พร้อมกับผู้บาดเจ็บแล้วก็ญาติของผู้บาดเจ็บอีกรายหนึ่งนะคะซึ่ง มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่วันนี้มาพูดคุยตกลงเรื่องการชดเชยค่าเสียหายกันคุยกันต่อหน้าตำรวจเลยซึ่งคุณว่านก็บอกว่าวันนี้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เชิญผู้เสียหายนะคะรวมถึงคุณแม่เข้ามาจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลการสูญเสียรายได้ต่างๆ วันนี้ก็คุยกันตกลงกันได้ด้วยดีค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุคุณว่านบอกว่าก็ตั้งใจที่จะดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ที่ผมคิดว่าต้องโฟกัสเลยคือการรักษาให้คนเจ็บในอย่างป๋าหรืออย่างพี่ใหม่เนี่ยเขาหายเป็นปกติอย่างดีที่สุด แล้วก็ถ้าต้องพักการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยก็มันก็ต้องดูเรื่องของการพลาดโอกาสในการทำงานการเสียรายได้ตรงนั้นนั่นผมว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
ส่วนที่น้องว่านจะช่วยเหลือเนี่ยนอกจากค่าพยาบาลแล้วมีในส่วนอื่นๆอีกไหมคะที่เราจะช่วยเหลือเขา
อื่นๆก็อย่างที่บอกครับก็อย่างถ้าอย่างป๋าต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วต้องพักการทำงานกี่เดือนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเรื่องการโอกาสในการสูญเสียรายได้ในการทำงานตรงนั้นซึ่งทางผมเองทางประกันก็จะดูแลตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
นี่คือ <coughs> แสดงความรับผิดชอบเต็มที่
ใช่ค่ะ
คนเจ็บนะครับคุณชูศักดิ์ฟ้าเขียวบอกว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ยังเจ็บที่แขนอยู่บ้าง แล้วก็บอกตั้งแต่วันที่เกิดเหตุว่านดูแลติดตามอาการเป็นอย่างดี ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมที่บ้าน คือไม่เคยทิ้งเลย ลองฟังดูนะฮะ
อืม
อาการก็ดีขึ้นแต่ก็ยังมีอาการเจ็บอยู่ตรงแขนอยู่
ค่ะอันนี้แขนยังไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับเพราะว่าไปตรวจครั้งที่แล้วค่าของไทรอยด์ต่ำหมอก็เลยนัดตรวจอีกครั้งหนึ่ง ในวันพฤหัสครับ
ค่ะหลังจากเกิดเหตุคุณว่านดูแลเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ต้น
ก็โอเคครับดูแลเป็นอย่างดีครับมีการไปเยี่ยมที่บ้านแต่เรื่องที่ว่ามอบคือเขาได้เอากระเช้าไปมอบขอโทษที่บ้านแล้วครับดูแลเป็นอย่างดีครับ
มีการพูดคุยกันตลอดเวลาสื่อสาร
ครับครับครับเมื่อวานนี้เขาก็ยังสั่งอาหารให้ทานเลยครับ
อันนี้คือการรับผิดชอบ
ครับ
คนเจ็บนะคะ แต่ว่ายังมีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถขยะด้วย
อืม
ส่วนนี้คุณพันสุดาไก่แก้ว ผู้อำนวยการส่วนบริการอนามัยเทศบาลนครนนทบุรีบอกว่าต้องขอบคุณคุณว่านที่ออกมารับผิดชอบทุกเรื่องตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ คนเจ็บก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องความเสียหายของทางเทศบาล ตอนนี้กำลังให้อู่ตรวจเช็คความเสียหายของรถเก็บขยะที่ถูกชน ต้องประเมินราคาแล้วก็ประสานกับทางประกันอีกครั้งเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนด้วย ส่วนฝั่งของตำรวจนะคะ เรื่องทางคดีค่ะ พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีบอกว่า วันนี้ทั้งสองฝ่ายเข้ามาเจรจากันเรื่องค่าเสียหายค่าชดเชยต่างๆ ที่คนเจ็บยังไม่สามารถไปทำงานได้ ตกลงกันได้ด้วยดีพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เรื่องของคดีความยังต้องรอผลแพทย์ เรื่องของอาการบาดเจ็บว่าเป็นมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงเรื่องผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเลือดด้วย หลังจากนั้นอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย